เบื่อไหมครับทะเลาะกันทีไรเราก็เป็นฝ่ายผิดตลอดแฟนเขาถูกเสมอเขาไม่เคยยอมฟังเราเลยสวัสดีครับผมครูวู้ดดี้นะครับเจ้าของหนังสือขายดีคู่มือสั่งรักเลิกอกหักตลอดกาลวันนี้จะมาให้ทริคกับเพื่อนๆนะครับเวลาคุณเจอผู้ชายที่อีโก้สูงเจอแฟนอีโก้สูงไม่ยอมฟังเราเลยแล้วทะเลาะกันทีไรก็คือเหนื่อยทุกครั้งอันดับแรกนะครับคุณจะต้องควบคุมคลื่นพลังงานของตัวเองก่อนจริงๆเนี่ยเวลาที่เกิดการทะเลาะเนี่ยคุณลองสังเกตนะครับคนที่อีโก้สูงเนี่ยจุดประสงค์เขาคือเขาอยากชนะเขารู้สึกว่าเขาต้องถูกเสมอใช่ไหมแล้วเวลาคุณไปเถียงกับเขาอะมันคล้ายกับเวลาคุณเถียงกับคนเมาอะฮะเหมือนคนที่เมายาเมาเหล้าอะแล้วเวลาคุณไปเถียงกับเขาอะมันพูดไม่รู้เรื่องเมื่อไหร่ก็ตามถ้าคุณเถียงกับชายอีโก้แล้วอารมณ์ขึ้นทั้งคู่อารมณ์เริ่มโมโหทั้งคู่เนี่ยมันคุยกันไม่รู้เรื่องแน่นอนครับอันดับแรกคือคุณต้องคุมพลังตัวเองอย่าไปหัวเสียตามเขาเมื่อเราคุมพลังตัวเองได้ปุ๊บเราก็จะเลือกการตอบสนองได้ครับเราสามารถเดินหนีได้เราสามารถเดินออกได้ถ้าเขาใช้คำพูดที่ abuse หรือว่ารุนแรงพูดจาด่าทอเราเราไม่ฟังได้นี่ครับเราไม่จำเป็นต้องเถียงถูกไหมเมื่อเราทำแบบนี้ได้นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มคิดวิธีออกหัวสมองเราจะใสขึ้นเมื่ออารมณ์คุณไม่ขุ่นมัวคุณจะมีไอเดียมากขึ้นว่าเฮ้ยฉันจะสื่อสารกับเขายังไงจะทำยังไงให้แฟนของฉันเนี่ยยอมฟังฉันบ้างนะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับถ้าใครอยากได้ฉบับเต็มไปเจอกันในหนังสือเสียง7กฎปลดล็อกแฟนอีโก้นะครับอันนั้นเป็นคู่มือละลายชายอีโก้ให้กลายเป็นทาสรักสำหรับ5ท่านแรกจะได้ราคาพิเศษที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับ